อู้อู้อู้โอ้นั่นมันนั่นมันดีมากเลยฮะมันมันเป็นข่าวดีมากเลยครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ Epitizer นะครับอยู่กับเกม Minecraft เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก็เพราะว่าผมเป็นเจ้าของช่องไงแล้วก็เลยอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำสิ่งที่เรียกว่าฟาร์มวิลเลเจอร์นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็มีทีมงานของคนหนึ่งนะครับผม ทีมงานคุณภาพนะครับผมอยู่ไหนครับอยู่ไหนแล้วเฮ้ยยินแต่เสียง คนอยู่ไหนคนอยู่ไหน เอาดิเอาอยู่นี่ครับอยู่นี่ ก็นี่ครับ Overbabe คนเดิมนะครับแต่วันนี้เขาพูดไม่ได้นะครับผมเขาติดปัญหาทางบ้านนิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรครับก็เขายังสามารถพูดในเกมได้นะครับผมนะการทำงานของ เราอาจจะเป็นไปได้ด้วยความลำบากหน่อยนะครับผมก็เลยต้อง นะก็ค่อยเป็นค่อยๆไปนะครับวันนี้โอเคครับ วันนี้ผมก็ได้ไปเจอกับฟาร์ม เอ็น พี ซี และที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คือ อี พี นี้ผมไม่รู้ว่าเสียงเบาหรือว่าเสียงดังเกินไปยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะไม่ได้ใช้นานด้วยแหละนะครับปกติใช้ไปหูฟังนะผมแต่ว่า noise มันเยอะนะ โอเค โอ้ฝนตกโอ้ ก็คือวันนี้ผมได้เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ได้เตรียมอันหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับแค่นี้ก็น่าจะครบแล้วแหละนะครับผมไม่รู้ว่าครบจริงๆหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีมันก็ยังมีทรัพยากรบางอันที่ยังไม่ครบเดี๋ยวค่อยไปหาเอาทีหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ Nether Link ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ นี่ครับทางนี้ฮะ ผมได้ทำทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับมันไม่อะไรมากมายนะครับมานั่งอะไรฮะ นี่ก็คือ Nether Link ของเรานะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะทำการส่ง เอ็น พี ซี มาทางนี้นะฮะ โอ้โอ้ เดี๋ยวไม่ได้อุดทางนี้เหรอ เดี๋ยวลืมอุดนะฮะลืมอุดไม่เป็นไรฮะ เกือบล่วงนะฮะเมื่อกี้ Let's go อ่าอาจจะเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนบั๊กนะฮะโอเคครับมันคือทะเลอ่ามันคือหมู่บ้านกลางทะเลทรายแล้วก็เป็นริมหาดด้วยนะฮะถ้าน้ำน้ำทะเลขึ้นมานี่รู้เรื่องนะครับผม แต่ไม่เป็นไรเราไม่ยุ่งกับเขาชีวิตเขานะครับ เอ่อเดี๋ยวให้ Overbabe ช่วยแล้วกันนะครับวันนี้นี่ ก็คือ Overbabe ครับอยู่ไหนฮะ อยู่นี่อยู่นี่ เราจะถางตรงนี้ครับตรงนี้เลยฮะ ถางตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะทำตรงนี้เลยนะพื้นที่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวช่วยกันถางกันแล้วกันนะฮะ ก็น่าจะต้องใช้เวลาสักครู่นะครับผมถางเป็นพื้นที่ราบเลยตรงนี้ นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ถางนะครับกับ Overbave เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เก็บขยะอะไรนิดๆหน่อยครับ ก็คือมันยังหลงเหลือขยะอยู่นะฮะ ดูดิ อ่ะ โอเค ขอ compost นะครับ composter อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล โอ้ นั่นนั่นดีมาก เยี่ยมเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะวางฝั่งละสิบห้านะครับ เพราะว่าผมได้คุยกับ Overwave ไปแล้วนะครับ ว่าจะทำฝั่งละสิบห้านั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเริ่มวางแต่ตรงนี้เลยกันครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถ้าไปวางตรงนู้น สี่สิบห้า นั่นเองนะฮะ เออ มันได้อย่างงี้ฮะ เออเดี๋ยวขยับหน่อยแล้วกัน วางตรงนู้นสอง โอเค วิ very good เลย แล้วก็แนะนำนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแลกของมันนะ เพราะเราจะผสมพันธุ์มันการ โอเคครับ แล้วก็วางตรงนี้สิบห้าเองเหมือนกันนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า นั่นเองนะครับผม แล้วก็วางตรงนี้อีกนะครับผม ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องมาไกด์เองแหละ เรามีสองสองฝั่งนั้นไกด์ให้แล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ยาวไป จุบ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 ใช่แล้วครับ โอเวอร์เบฟ รู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น แล้วต้องถางตรงนี้ออกยังไงเลยครับ อืม อืม แต่ถ้าเอาตามตรงนะ มันต้องถางเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค โอเค ไม่เป็นไร เวลเวลอ่า เดี๋ยวเราเอาเตียงมาก่อน เตียง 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 โอเคครับ เดี๋ยวนะ พอไหมนี่ พอเปล่า พอปะครับ พอปะครับ คุณอย่าดันผม คุณอย่าดันผม อย่าดันผม ผมบอกแล้วเนี่ยว่าอย่าดันผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอครับ เตียงก่อนนะครับ เป็นจำนวน หกสิบ หลัง เตียงมันเรียกว่าอะไรวะ เป็นจำนวน หกสิบ อันแล้วกันนะครับ เตียง โอเค เดี๋ยวผมก็จะวางเลย โป๊ะ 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 วางอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ วางไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวก็คราฟมาวางเงี้ย แล้วก็วางไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ easy แล้วก็ปวดหัวพอๆกัน <laughs> นะครับ อาจจะไม่ easy มาก ปึ๊บปึ๊บ ยัง ยังเหลือช่อง ยังเหลือช่องเราก็เก็บให้หมดแล้วกัน โอเค แล้วก็วางให้หมดเลยนะครับ สู้ๆเขาโอเวฟ หน่วยทางของเราในวันนี้ แล้วเดี๋ยวนะ พวกคุณมาจากไหนกันครับ เรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ พวกคุณไม่ได้เข้าร่วมโครงการบ้านของเรานะครับ พวกคุณอย่ามาลุกล้ำพื้นที่ เอ้ย จริงๆเราเป็นคนลุกล้ำพื้นที่มันนี่หว่านะครับ เรา เราเข้ามาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะครับ แล้วก็มาสร้างเลยนะครับ <laughs> อ่า ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเรา มาทำหน้าที่ของเรา สุดท้ายเราก็ต้องไปลักพาตัวเขา อืม อืม เรียกว่าพัฒนาได้เลย มาลักพาตัวมากกว่านะ โอเค ทำให้หมดเลยแล้วกัน นี่ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ชิวๆครับวันนี้ เป็นฟาร์มที่ค่อนข้างชิลเลยนะครับ ไอ้ไม้หมด สองปึ๊บ โอเค วางต่อครับ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรนอกจากการวางครับ วางครับ วางครับ บอกเลยว่ามันชิล ชิลมากเลย ไม่ใช่ชิลนะครับ ถ้าชิลนั้นมันโล่นะครับ อย่าหาเล่นนะ <coughs> คือที่ผมคำนวณมาไว้นะครับ ก็คือมันจะมี หกสิบ เตียง นะครับ หกสิบ หกสิบ นะครับ ก็น่าจะได้ เอ็ม พี ซี มา ประมาณ หกสิบ ตัวนั่นเองนะครับ ไม่ประมาณแหละ หกสิบ ตัวเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่ต้องมาคำนวณอะไรมากนะครับ ปึ๊บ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  พอไหม อีกสามช่อง โบรไป แน่ เฟี้ยวจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ ผมอาจจะลงคลิปไม่ค่อยถี่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีงานงาน เขาเรียกว่าอะไรวะ โปรเจกต์ป่ะ เนี่ยครับ มันมีงานนะครับผม ก็คือต้องทำนะครับ ก็ต้องขอเวลาในการทำนะครับผม ก็คือผมไม่รู้แหละว่าใครดูหรือเปล่า ใครติดตามอยู่หรือเปล่า แต่ว่า ถ้าผมมาช้าเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยนี่ผมขอโทษล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามีใครดูบ้างนั่นแหละนะครับ ก็ขอโทษไปนะครับ <laughs> ตามมารยาทนะครับ โอเค ผมคิดว่านะ ใกล้จะพอแล้วล่ะเตียง ใกล้จะพอแล้วจริงๆนะครับ คือพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อย่างเงี้ย มันก็ถือว่าเสร็จแล้วนะ เอาตามตรงมันก็คือเสร็จแล้วอะนะครับท่านผู้ชม ก็ที่ผมทำเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะเอารางรถไฟนะครับ มาล้อมๆตรงนี้นะครับ เพราะเวลาเราลักพาตัวมันจะง่ายต่อการลักพาตัวนะครับ ก็คือกดปลุก เอ็น พี ซี ปั๊บ มันก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ลงรางรถไฟเลย แล้วก็ขึ้นรถไฟแล้วก็ โยกย้ายได้สะดวกสบายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเหลือแค่ล้อมด้วยกระจกนะครับ ก็คือไอ้ฟาร์มเนี้ยผมเคยทำไว้แล้วแหละนะครับ ใน ซีรีส์ที่แล้วนะครับ กับเล่นกับเสกนะครับ แต่ว่าเสกก็ไม่ได้มานะครับ เสกบอกขี้เกียจเล่นนะครับ เจริญเลยครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เขาคงจะติด โรต้าอยู่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันแก้ไขได้เสมอนะครับ ก็ทุกคนก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทุกคนเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง แต่ว่าเราก็มานั่งเล่นเกมของเราเหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะ บางคนเขาก็เล่นเกมอื่นนะฮะ โอเค โอเบฟ ได้เวลาวางอิฐของนายแล้วล่ะ ผมจะวางกระจกแล้วกันนะครับ วางรอบตรงนี้เลยตรงนี้ นี่เลย ตรงนี้เลย งั้นวางกระจกแล้ว โอเบฟวางกระจก เดี๋ยวผมวางอิฐ อ่ะ เอากระจกไปเสีย เอาอิฐมา แลกกับอิฐ เยี่ยมเลยครับ เป็นการเทรดของที่ดี Nice trading นี่ครับ โอเค โอเค วิ่ง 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 ก็เดี๋ยว อี พี นี้น่าจะนานหน่อยนะ โอ้ สแนปก็เข้าเกมครับ นานๆทีเขาจะเข้าเนี่ย ก็เดี๋ยวอธิบายก่อนนะ อี พี นี้น่าจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากให้คลิปมันนานหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า อี พี ที่ผ่านๆมามัน สั้นก็จุดลุดเลยนะครับ ไม่อยากคัดเยอะนะครับ ผมจำแบบ อี พี อี พี กันก่อนนี่แบบจำแบบยับยับเลยครับ จำคลิปอะ <laughs> นะครับ อยากให้มันดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับ แล้วเราก็วางไปเรื่อยๆแบบนี้ ปื๊บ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  อ่า เอาต้องระวังตรงนี้ด้วยเนี่ย ตอนแรกว่าจะแบบใส่กำแพงปุ๊บไม่ต้องวางตรงกำแพงก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ในเมื่อที่ทำอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค go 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 let's go boy แล้วต้องทำทางออกด้วยนะครับเนี่ย ทางออกสำหรับเราเท่านั้น โอเค เรากักขัง เอ้ย รีบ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 วางเลย รีบรีบวางกระจก เราได้สองตัวแล้วตอนนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อย่าออกนะครับ พวกคุณ ทำมติกับเราแล้วว่าพวกคุณจะอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องอยู่ข้างในนี้ตลอดกาลเลยนะครับ หยอกหยอก เดี๋ยวผมจะพาไปที่ใหม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณอยู่ในนี้ก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่ง นะครับผม นะครับ ใจเย็นๆนะฮะ ไม่ ไม่รีบ ไม่รีบร้อนกันเนาะ โอเคครับพวกคุณ คุยกันก่อนเลยนะครับ ว่าจะอยู่กันยังไงครับ ใช้ชีวิตในนี้นะครับ ขอให้สนุกนะครับผม โอ้ไม่นะ พวกคุณจะหนีผมไม่ได้นะครับ โอเคนอน ผมรู้ว่าเขาควรจะนอนกันนะครับ เพราะ เอ่อ โอเวอร์เบฟ งั้นก็ไม่ต้องอุดตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวรอตอนเช้าให้มันมาอีกรอบนึงแล้วกันนะ ไม่ต้องอุดหมด โอเค ประมาณนั้น เราทำตรงนี้เป็นทางออกของเราดีกว่า ทางออกเราจะทำอย่างไรดีเพื่อไม่ให้ เอ็น พี ซี มันออกได้ ที่ผมคิดไว้นะที่ผมคิดไว้อะใช่แบบนี้แหละแล้วก็เรือ แบบที่คุณทำนั่นแหละฮะเอาบล็อกอุดไว้นะครับแล้วก็เรืออย่างนี้เลย เฮ้ย work ว่ะ เอ้ย เอ้ยถ้าอย่างนี้ผมก็ลักพาตัวด้วยการแบบนี้ได้ดิ แจ๋วดิครับ สวยเลยครับโอเบฟผมได้คิดค้นวิธีใหม่แล้ว แล้วเราก็วางบล็อกไว้จุดนี้จุดหนึ่งนะครับเฮ้ยไกลกว่านั้นหน่อย จุดนี้นะครับเพื่อกระโดดออกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อไม่เอาดีกว่า เอาตรงนี้แทนนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทางนึงของเรานะครับ ปึ๊บ เอาหวัดดีอู้มีคนเข้ามาในบ้านของเราหนึ่งหลังแล้วนะครับ เราจะเรียกนับว่าเป็นบ้านดีไหมเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> เออตรงไหนมันคือตรงกลางของเตียงเอ่ยผมว่าตรงนี้ ตรงนี้คือตรงกลาง แล้วตรงนู้น โอเคครับตรงนี้คือจุดศูนย์กลางนะครับ เราจะต่อขึ้นมาด้วยบล็อกไม้แล้วกันนะเขามีบล็อกไม้ไม่ได้ใช้เลย แล้วก็บล็อกอิฐอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวระฆังระฆังอยู่ไหนวะ ระฆังอยู่ไหนเว้ย อ้ออยู่นี่นะครับ ติดระฆังไว้ครับเผื่อไว้แบบ raid นะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแบบลง raid พวก pillager กันด้วยนะครับ นะเพื่อความสนุกนะครับส่วนตัวของพวกเราเอง เดี๋ยวนะตรงนี้มันพายเรือเข้าได้หรือเปล่า ดูดิ โอ้ไม่นะมันเป็นเรื่องที่แย่มากมันพายเรือเข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผมมีวิธี ถ้าสมมุติใช่ไหมเราก็แค่ ทำอ้าว แล้วน่าเห็นไหมโอ้ easy แล้วก็ขโมยลักพาตัวได้สบายเลยนะครับนี่ไง เป็นไงครับมันคือ ทริคของผมเองนะครับการขโมย เอ็น พี ซี แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> โคตรแจ๋วฮะผมไม่รู้ว่ามันมันผมฟลุกนะครับ คืออยู่ดีก็ทำได้นะโอเค โอเคครับผมมาให้แค่แสดงเฉยๆครับคุณไปนอนต่อได้เลยครับ โอเคครับแล้วเราก็เกิดเป็นที่เรียบเอ้ยตื่นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ชาวบ้านเข้ามาในนี้กันก่อนนะครับผมแล้วก็เราจะทำการ นี่ฮะอุดตรงนี้ให้มันหมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้พวกเขาออกไปได้นั่นเองนะฮะ คือถ้า เอ็น พี ซี มันเกิดเยอะๆเข้านะครับตรงนี้หกสิบตัวใช่ไหมมันก็จะเกิดการ อ่า summon iron golem ออกมานะครับ นะก็น่าจะเยอะพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องทำลาวาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะสังหาร iron golem ไปในตัวนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน iron มันเฟ้อนะฮะนั่นเองฮะ อ่า ไปลากเข้ามาได้ไหม ไปลากเข้ามาก่อนดีกว่า Hello boy เข้ามาเลย เอาวาง ลงไป ลงไป เอ้า ไม่ลงนะฮะ ผมเผลอไปตีเขาด้วยเมื่อกี้ เขาคงจะอารมณ์เสีย ไม่เป็นไร เราเข้าใจครับ ตัวนี้มัน ไม่มีอาชีพเหรอ เดี๋ยวนะตัวไม่มีอาชีพผมไม่กล้าเอาอะครับ คือผมกลัวว่ามันจะไม่มีอาชีพแล้วมัน ไม่ทำอะไรเลย นั่งครับ นั่ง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  เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว นั่ง ทำไงดีเขาไม่นั่งเลยอะ ไอรอนโกเลม เอาไงดี เอาไงดี เขาไม่นั่งเลย หรือว่าต้องรอเขาเข้าไปเอง หรืออย่างไร ไอตัวนี้มันไม่ มันไม่มีอาชีพแบบกลัวแบบเอาเข้าไปแล้วมันจะไม่ยอมทำงานทำมาหากิน โอเค รับประตัวได้แล้วหนึ่ง ไป let's go อ่าไปแล้วครับ ไปแล้วครับอ๋อ อ๋อ ไปแล้วครับอืมเหมือนเร็วครับ เหมือนเร็วแต่ก็ไม่เร็วนะครับ พยายามให้มันเร็วแต่ก็ไม่เร็วนะครับอ๋อ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว โอ้ จังหวะนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โคตรเท่ โอ้ย ขอโทษ เผลอตี ขอโทษที เป็น เป็นไงบ้าง โอ้ นั่นไง ขึ้นราคาเลย พอตีปุ๊บขึ้นราคาเลยครับ สอง emerald ใช่ปะ ไม่ใช่ ขึ้นราคาเลยครับ เอ่อ โอเวอร์เบฟครับ อุดเลยครับ อุดเลย เดี๋ยวรอให้ตัวนี้เข้ามาไหม มันน่าจะเข้ากำลังจะเข้าเลย ไป ไปแล้วครับ นั่นแหละครับ อุดเลยฮะ อุดไปเจอ เฮ้ย อย่าทำตัวให้มีปัญหาสิ เข้าไป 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 อืม คุยกันดีๆไม่ได้ก็ต้องลักพาตัวฮะ ไอ้ เอาละครับ อุดเลย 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 คุยกันดีๆไม่ได้เราต้องลักพาตัวนะครับ นี่ครับ ถูกออก โอเค โอเคครับ เท่านี้เราก็มี เอ็น พี ซี สามตัวนะครับ ที่อยู่ข้างในนะฮะ ที่อยู่ในโครงการของเรานั่นเองครับ เออ โอเคครับ เดี๋ยวปักไฟเพื่อ ความสว่างไสวของ หมู่บ้านอันแสนสุขนะครับ นะครับ น่าจะมีลูกกันบานเลยนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงนี่มันเซ็กจัดมาก <laughs> ชาวบ้านพวกนี้นะครับ น่ากลัวจริงๆเลยนะ โอเค ก็ เอ่อ เดี๋ยวให้ Overbrave จัดการเรื่องการผสมพันธุ์หน่อยแล้วกันนะครับ Overbrave ครับ คุณพอจะรู้ใช่ไหมครับว่าการผสมพันธุ์ของพวกนี้มันทำยังไง ใช่เลยครับ เราต้องการโยนขนมปังมาให้พวกมันนั่นเองนะฮะ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ คือเราต้องโยนขนมปังให้พวกเขานั่นเองนะครับผม แล้วเขาก็จะทำการโซเดมาคอมกันนะ อ่ะ ลองดูสิ นี่ครับเขาจะเก็บขนมปังกันนั่นเองนะฮะ ก็พอตกประมาณเย็นๆนะครับพวกเขาก็จะไปคุยหารือกันเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านนั่นเองนะเท่าเท่าที่ผมเข้าเท่าที่พวกมันเข้าใจนะครับ เอ ไอ เข้าใจนะครับก็คือตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางหมู่บ้านนะครับ แล้วพอถึงประมาณช่วงเย็นๆนะครับเขาก็จะมาประชุมกันตรงนี้นะครับกระจุกกระจุกตรงนี้นะครับผม ก็ ช่วงนั้นก็จะเป็นการเทรดของอะไรของพวกเขานะครับถ้าที่ผมสังเกตพฤติกรรมมานะครับผมก็จะประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยตัวนี้มันไม่มันไม่มีอาชีพอะ มันเป็นไอ้พวกนี้ป่ะไอ้พวกที่แบบไม่ยอมเอางานเอาการอะเก็ตไหม ไม่รู้สิ หรือว่ามันยังไม่มีอาชีพเฉยๆรอมีอาชีพเรามี inspiration ในการทำอาชีพอย่าไปฆ่ามัน รอดูก่อน เลี้ยงไว้ดูเล่น <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันผสมพันธุ์กัน ก่อนดีกว่านะครับก็คือตอนที่ผสมพันธุ์อ่ะมันจะขึ้นรูปหัวใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวในขณะนั้นเองผมจะกลับไปเอาขนมปังที่บ้านผมด้วยนะครับแล้วก็กลับมานะฮะ เราต้องการขนมปังเยอะๆโอเบฟเอาไงดี อืม อืม เออว่ะแครอทเออแล้วผมเอาขนมปังมาจากไหน โอเค คือตอนเนี้ย เราอาจจะยังนี่ไม่ได้นะครับอาจจะยังดูมันผสมพันธุ์กันไม่ได้นะครับเพราะว่าบ้านผมยังไม่ได้ปลูกแครอทเลย นะครับส่วนมากเราปลูกกันอะไรนะ เราปลูกเป็นพวก ข้าวอย่างเดียวเลยนะครับข้าวเต็มนาเลยนะ เดี๋ยวงั้นผมไปปลูกแครอทกันแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยว เอาบ้านจิมมาก่อนก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวเรากลับไปดูกันก็ได้ <laughs> คือตอนนี้วุ่นวายมากนะครับผมไม่ได้เตรียมเรื่องการผสมพันธุ์ไว้เด็กเตรียมไว้แค่สร้างเฉยๆนะครับก็อยากให้แบบสาธิตให้ดูว่ามันผสมพันธุ์กันยังไงนั่นเองนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมกลับไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับกลับไปดูที่บ้านจิมนั่นเองขออนุญาตหน่อยนะ อู้อู้อู้โอ้นั่นมันนั่นมันดีมากเลยฮะมันมันเป็นข่าวดีมากเลยครับใช่ครับมันข่าวดีมากแล้วลูกมันก็จะสามารถออกตรงนี้ได้นะครับ โอ้ปิดก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ลืมไปเลยว่าลูกมันตัวเล็กนะฮะ โอเคโอเคโอเคผมเข้าใจละ คือตอนนี้ผมไป ขโมยบ้านจิมมานะครับเป็นแครอทนะครับผมเดี๋ยวผมไปปลูกคืนมันนะโอเคถ้าจิมดูอยู่ก็จงรู้ไว้นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูกคืนแน่เนี่ยไม่ขโมย โอเคครับเดี๋ยวเราคราฟเป็นรั้วไม่ใช่รั้ว คราฟเป็นนี่ฮะ นี่เลยเอามันได้หนึ่งอันเองเหรอ ลืมคิดเลยว่ามันได้แค่หนึ่งอันนะครับ เชียบเชียบเป็นประตูรั้วไม้โอ๊กนะครับมันชื่อยาวไปหน่อยผมก็เลยเรียกมันแค่รั้วเฉย แล้วคุณมากระจุกกันตรงนี้รู้ไหมว่ามันแย่ขนาดไหนนี่ไงเดี๋ยวลูกออกเดี๋ยวลูกออก โอเคแบบนี้แหละดี เอาแล้วเนี่ยเอา อะไรเนี่ยทำอะไรครับ คุณลงมาทำอะไรในนั้นนะครับติ้งตองนะพวก เอ็ม พี ซี พวกนี้ เดี๋ยวนะมันทำไมไปกระจุกกันตรงนั้นนะดูดิ <laughs> เฮ้ยเพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรถึงไปกระจุกตรงนั้นเดี๋ยวผมไปดูต้นสายปลายเหตุก่อนนะครับว่าทำไมมันไปเกิดกันตรงนั้น เอ๊ มีอะไรตรงนั้นไปกระจุกกันทำไมเอ่ยไม่เข้าใจพวกนาย หรือว่าอ๋อนี่ไงจริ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 ง คือ ไม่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 คือข้างบนเนี้ยข้างบนหัวมันอ่ะมันมีระฆังไงเออ ก็ว่าอยู่ไปกระจุกอะไรกัน <laughs> โอเคครับถ้าเราไม่วิ่งขึ้นมาดูนี่เราก็ไม่รู้เลยนะว่ามีระฆังนะเนี่ย นะ โอเคเพราะฉะนั้น ระฆังสองอันไปเลยนะครับ นี่ เพื่อความเฟี้ยวฟ้าวนั่นเองเอาแล้วตื่นกันเลยโอ้โหผมไม่น่าสั่นเลยฮะตื่นกันเลยทีเดียวครับ <laughs> โอเคครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับทุกคนก็ นะใครที่ชอบก็เอาไปทำตามได้นะครับก็ใครที่ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะนะครับผมใครที่ติดตามก็ผมก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับใครที่ชอบก็เอาแล้วผมจะพูดวนทำไมเนี่ยเอาอ่ะเอาดีๆก่อนแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบก็ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับใครที่อยากดูคลิปเรื่อยๆก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งก็ดีเลยครับผม แล้วก็ใครที่อยากให้ community ของพวกเราใหญ่ขึ้นนะครับก็ ช่วยกันแชร์นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะไปกินข้าวอย่างมากเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย บุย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 ครับขอยอบุยบุยบุย